มีแห่งชูคุณพลามีคุณสมบูรณ์ผู้ฝ่ายทางแรงย่าให้ถูกแพ้พอผลงานอยู่ที่สร้างตัวสิ่งให้แค่ดูบ้างปีที่สร้างผลงานชุดใหม่ยังสดใสหมอลำหนุ่มน้อยคอยเจ้าเบิ่งแยงย่าให้แรงแรงสองสะพายตาด้วยดังไห้ปอประใส่น้ำโย ปอประใส่ ให้สู่ข้า
ไปกันต่อครับกับศิลปินสาวจากโคราชครับออสอัชรา
แต่คนนี้มาเป็นของพี่เถิดนะน้องเยา
ในส่วนของน้องแบมคือน้องแบมทำอยู่แล้วธนวัฒน์พาม่วนนะครับ ก็ได้โปรโมทให้พี่น้องเห็นอยู่แล้ว แต่นกขอพูดตรงนี้นะครับ ไม่มีเจตนาใด ๆ ที่จะ ว่าแม่มาไม่เห็นคุปปินรักน้อง หรือเหี่ยงก็แล้วแต่ นะครับพรุ่งนี้มันเป็นวันพิสูจน์แห่งความรัก ใครที่รักน้องแบม พี่น้องที่เบิงอยู่อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องแบมพร้อมในกลุ่มปิดวันคล้ายวันเกิด พี่ไม่ได้ไป นะครับ เพราะว่าไอค่าผู้ยิ่งอยู่ เข้าใจไหมบ่
จ้า
อ่ะคือหนูนั่นแหละ
อันเป็นแบมแบมกับว่าไป
เออ <laughs> นั่นแหละเฮ็ดบุญนะครับ
ครับ
พี่เชื่อว่าหนูก็อยากมา
แมนครับ
หนูก็อยากมาเหมือนกัน แต่ว่า
วัดมาดูเลย
มันจังหวะในวันเดียวกัน ขอให้แม่ๆนะครับ ไปดูน้องแบมแล้วก็มาทำบุญกับเรา ครับ บอกเลยว่าศิลปินสองคนนี้เป็น เด็กที่เข้ามาในวง
พร้อมกันกับอาย
พร้อมกัน
พร้อมกันครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็เก่งมากน้องบอกว่า แบมเก่งยุกิเก่งมาที่แรกๆคือแบบจนรู้สึกว่าประทับใจหลายว่า
ไอออด ไอออด
ไอซ้อนยังกัด เก็บเกี่ยวได้เร็ว ได้บอกเทียเดียว แต่บางนี่ ได้บอกหลายเทื่ออยู่ นะครับ
ไอออด
ครับ
ข่อยได้ยินว่าลูกชายข่อยฆ่าผู้หญิงข่อยก็เป็นเขิน
บอกว่าซ้อมบ่ายมันกลับมาบ่ายสอง บอกว่าซ้อม เที่ยงมันกลับมาบ่าย
ผมมีแบงค์นนทชัยเป็นไอดอลครับ
เอา แบ่งก็แบ่ง
ๆอยากจะดีแท้ โอ้เดี๋ยวเด้อจะพึ่งเด้อแป๊บนึง กะ
ไอหางหนูเด้อ
รู้สึกว่า ดีใจครับพี่น้องมาอยู่น้ำ
ครับ ไอ้กับบรูว่าจะไปตั้งไหนนอนหลานเนาะ
เออ
ครับเห็นแม่อวยพรแบบนี้แบมก็ดีใจครับ
ดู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 เธอทำ
เดี๋ยว
ทำไมถึงทำกับพี่ได้
คือชีวิตเราทุกคนมันจะผ่านช่วงวัยที่แบบว่าเล่นเค้กอะแม่ เออที่หลีเนี่ย มันจะสร้างเป็นเนาะเพราะมันเล่นแป้งล่าสุดมาเล่นเค้ก
เกี่ยว ว่า
เค้กแซ่บๆเลยยูกิ อยากมา แต่พี่ลีพี่แม่พี่ลี
แบม
ครับ
แบม
ครับ
แม่อยากมีคนที่แบบว่าเอาเค้กมาตัวยปากแล้วก็มากินที่เขาให้
แม่
จะเกิดอะไรนักหนาล่ะลูก
ยูกิถือผ้ากะง่ามเนี่ยนกพงศกรถือผ้ากะง่ามเนี่ย
แม่ลูก
ไม่พูดดีกว่า
ไฟช่องหลักอ้าปาก
ละ
ก็ไอ้
ยูกิ ไหนๆมันก็ได้ท่าอะไรได้บ่
ไฟช่องลาปาก
ก็ขออวยพรให้ น้องแบมมีความสุขมากๆนะลูก
ครับตื้นตันใจผมดีใจ
กะ ฮัก
บอกยังว่าออก
ฮักบักลา
ครับ
คือกันนั่นแหละบักลากัน
ผมไม่คำสีเราเบิร์ดคำสีเราเลย
ฟังกูกันเนี่ย ที่มันสะอื้นสะอ่อน
ผมตื้นตันใจ
กูทันได้บอกมึงตื่นตันแล้ว
ผมให้รักครับ
กาอวยพรในบักลาเด้อลูกเด้อมีความสุขหลายๆนะครับถึงบักลาที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่ดื้อที่มึนจักหน่อย
ไอ้ก็เข้าใจอยู่ไอ้บ่ว่ายังบ่เคยว่ายังน้องจักเทื่อ
ก็บ่ได้ว่าหยังครับแม่
แม่นครับ
เขาก็เข้าใจเนาะนะครับ
ไอ้บ่เคยว่าน้องสิมาซ่ามาหยังไอ้บ่เคยจมบ่เคยหยังรู้สังเกตบ่
เออบ่จมจักเที่ย
แม่นไอ้บ่เคยบอกเด้เพราะว่าคือน้องคือน้องชายของพี่
แม่นครับ
ครับแม่น ครับผม
กะฮักนั่นล่ะ
ครับ
ก็ถึงบ่ว่าหยังมันไง
ปลื้มใจจังประเทศนางบดาติกา กาบดา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่เป็นจ๋า
หมอผีอยู่ใส่มาปราบด้วยนี่
เอาโยกิ
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย บนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เบียนตามหาพระยานาคที่แสนลำบากมันหายากแท้ๆเป็นแบบบางกระเบนดักเบพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับ ถือว่าเอาบุญสลา
แม่นหยัง แม่นหยัง
ตาเต็น
แม่นหยัง แม่นหยัง
ตาเต็นพี่วี่ไหม
โอ้ย
เป็นหยังล่ะเหมย
สิมาปิ่นตี
ฮะ
เป็นหยัง
ปิงปองอยู่กับปิ่นหยัง
ย่านเขาเอาเค้กไปเต้ยนากันเบิดเจ้าของก็ได้กินนะนะ
ขอลอง ขอลองกลับไปมา
เออนี่ไม่มาดู
ไม่ปัตเตอรี่อยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่พัชรีไม่มาวันนี้ไม่แจก
มันมีอยู่สีม่วงๆนี่อยากกินนี่มันไม่เก็บของ
ไม่พัชรีไม่มาวันนี้ไม่แจกค่าตัวนะครับ ขอเสียงโห่หน่อยครับ ไม่พัช นี้บอกว่ามาแจกขาโดก็แล้วกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สตรอเบอรี่ก็มี
โอ้ยเฮ้ยตายเลือดตายอยากก็จะใส่ลูก